สวัสดีค่ะ Sweet Pumpkin นะคะ วันนี้มีเกมใหม่มาให้เล่นกันค่ะ เป็นเกมทายความรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียนของเรา มีทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รูปที่เห็นอยู่นี้เป็นชุดประจำชาติของประเทศใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลย ชุดประจำชาติของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง เมอร์ไลออนที่เราเห็นในรูปเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลยประเทศสิงคโปร์ค่ะ ข้อที่สาม อาหารประจำชาติกัมพูชาคืออะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลย อามอก หรือคล้ายๆห่อหมกในบ้านเรานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ปัญจักสีลัตเป็นกีฬาป้องกันตัวประจำชาติใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลย บรูไนดารุสลามค่ะ ข้อที่ห้า สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซีย คือสัตว์ชนิดใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลย มังกรโคโมโดค่ะ ข้อที่หก ภาษาท้องถิ่นของฟิลิปปินส์ เรียกว่าภาษาอะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลย ภาษาตากาล็อกค่ะ ข้อที่เจ็ด คอยฮักเจ้า เป็นคำบอกรักของประเทศใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลย ประเทศลาวค่ะ ข้อที่แปด ตึกแฝดแบบในรูปเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศอะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลย ประเทศมาเลเซียค่ะ ข้อที่เก้า เมืองหลวงของประเทศพม่าคือเมืองอะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลย เนปิดอร์ค่ะ ข้อที่สิบ รถขนส่งของไทย ในภาพนี้เรียกว่ารถอะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลยรถตุกๆค่ะ จบไปแล้วนะคะกับเกมทายความรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียน Sweet Pumpkin ก็ยังมีเกมสนุกอีกมากมาย ยังไงเข้าไปกดติดตามเล่นเกมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ